สวัสดีครับ วันนี้ ManU24 นะครับ ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับข่าวสารของทีมปีศาจแดงนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตกันเช่นเคย ไปเริ่มกันที่เรื่องราวทั่วไปกันก่อนนะครับ เมื่อวานนี้มีการจับสลากฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ฤดูกาลนี้มีการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มแบบใหม่นะครับ เรียกว่า league phase แต่ละทีมจะเจอคู่ต่อสู้ 8 ทีมนะครับ เหย้าเยือนสลับกันไป โดยทางยูฟ่าเนี่ยได้เชิญคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยอดีตนักเตะของแมนยูเนี่ยขึ้นมาเป็นคนกดปุ่มจับสลากด้วยนะครับ แล้วก็ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติในฐานะดาวซัลโวตลอดกาลของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกโรนัลโดเนี่ยได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกทั้งหมด 5 สมัย โดยทำได้กับแมนยู 1 สมัย แล้วก็อีก 4 สมัยกับเรอัลมาดริดซึ่งเขาทำสถิติไว้ 140 ประตูจาก 183 นัดนะครับ ก็กลายเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของ UCL โดยยิงได้เยอะกว่าลีโอเนลเมสซี่ที่ทำได้ 129 ประตูนะครับ ก็ห่างกัน 11 ลูกเอง แล้วก็ตอนนี้ทั้ง 2 คนก็ไม่ได้เล่นอยู่ในยุโรปทั้งคู่แล้วนะครับ ปัจจุบันโรนัลโดก็ไปเล่นอยู่กับอัลนาเซอร์ในซาอุดิอาระเบีย เมสซี่ไปเล่นกับอินเตอร์ไมอามี่ในเมเจอร์ลีกสหรัฐ ทางยูฟ่าเขาก็เลยมอบรางวัลดาวซัลโวตลอดกาลให้กับโรนัลโดนะครับในงานจับสลากครั้งนี้ ข้ามมาดูการประกาศรายชื่อของทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่นะครับ ภายใต้การคุมทีมของลีคาสลีย์เป็นเฮดโค้ชชั่วคราวของทีมสิงโตคำรามที่มารับหน้าที่ต่อจากแกเรตเซาเกต เมื่อวานนี้ก็มีการประกาศรายชื่อออกมาแล้วนะครับ ก็ปรากฏว่ามีนักเตะหน้าใหม่ติดมาหลายคนทีเดียวนะครับ แต่ว่าก็ยังมีแกนหลักจากชุดยูโรเนี่ยมากันเกือบครบ ชุดนี้ก็มีนักเตะจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดติดมา 2 รายนะครับ ก็คือแฮร์รี่แม็กไกวร์ในตำแหน่งกองหลังนะครับ แม็กไกวร์เนี่ยก็ไม่ได้ไปยูโร 2024 เพราะว่ามีอาการบาดเจ็บ รอบนี้ก็หายกลับมาติดทีมอีกครั้งหนึ่ง ส่วนอีกหนึ่งคนคือคอบบี้เมนูนะครับกองกลางของทีมผีแดงก็ติดมาตามคาดนะว่ายูโรก็โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะกลายเป็นตัวหลักในช่วงนัดท้ายๆของอังกฤษ จนพาทีมเข้ารอบชิงชนะเลิศนะครับก็เป็น 2 รายจากทีมปีศาจแดง แล้วก็มีนักเตะที่เป็นอดีตนักเตะแมนยูด้วยนะครับ ติดชุดนี้มาก็คือแองเจลโกเมสเป็นนักเตะจากทีมลิวในลีกเอิงฝรั่งเศส ตั้งแต่ผมดูบอลมาเนี่ยแทบจะไม่เจอเหมือนกันนะ นักเตะที่ติดทีมชาติอังกฤษแล้วก็เล่นอยู่ในลีกฝรั่งเศสเนี่ยแต่ว่าลีคาสลีย์ก็ตัดสินใจดึงเข้ามานะครับ ส่วนตำแหน่งอื่นๆนะครับผู้รักษาประตูก็มีจอร์แดนพิกฟอร์ดของเอเวอร์ตันนะดินเฮนเดอร์สันอันนี้ก็เป็นเด็กผีเก่าจากคริสตัลพาเลซแล้วก็เรียกนิกโป๊ปจากนิวคาสเซิลกลับมากองหลังก็มีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนจอห์นสโตน มาร์คเกฮี เอสลีคอนซาพวกนี้เป็นชุดที่ไปยูโรมานะครับ แล้วก็มีเรียกรีไวโควิลกลับมา เรียกลิโก้ลูอิส แล้วก็ทีโน่ลิฟลาเมนโต อันนี้ติดครั้งแรกเลยนะครับ จากนิวคาสเซิลกองกลางก็มีฟิลโฟเดนนะครับ คอนเนอร์กาลาเกอร์ มีโคพาเมอร์ เดแคนไลท์ แล้วก็ตัวใหม่คือมอร์แกนกิฟส์ไวท์นะครับ จากนอตติงแฮมฟอเรสต์กองหน้าก็มีแฮร์รี่เคน จาร์ลอตโบเวน เอเบรชิเอเซ่ แอนโทนีกอร์ดอน บูกาโยซาก้า โอลีวัตกิน แล้วก็มีเรียกแจ็คกรีลิชจากแมนซิตี้กลับมา แล้วก็มีโนนี่มาดูเอเก้ด้วย ปีกจากเชลซีก็ติดเป็นครั้งแรก โดยอังกฤษเนี่ย เดี๋ยวจะมีโปรแกรมลงเตะ 2 นัดในยูฟ่าเนชั่นลีก B นะครับ อังกฤษจะตกชั้นลงมาจากเนชั่นลีก A ลงมาเล่น B โดยจะเล่นกลุ่ม 2 นะครับ ออกไปเยือนไอร์แลนด์ในวันที่ 7 กันยายน แล้วก็มาเปิดเวมบลีย์พบกับฟินแลนด์วันที่ 10 กันยายนนะครับ มาต่อกันที่เรื่องของความพร้อมของทีมแมนยูก่อนเล่นเกมแดงเดือดกับลิเวอร์พูลนะครับ ล่าสุดเจอข่าวร้ายครับ เมสันเมาท์กองกลางของทีมหมายเลข 7 เนี่ยเปิดเผยเองเลยนะครับว่าเขาได้รับบาดเจ็บอีกครั้ง แล้วก็จะพลาดเกมแดงเดือดแน่นอน เมสันเมาท์เนี่ยออกสตาร์ตตัวจริงให้กับแมนยูตลอด 2 นัดแรกในพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้ แต่ว่าไม่มีเกมไหนเลยที่เล่นครบ 90 นาทีนะครับ นัดที่ผ่านมาที่เจอกับไบรตันเนี่ยโดนถูกเปลี่ยนออกในช่วงหลังจบครึ่งแรก เพราะว่ามีอาการบาดเจ็บเนี่ยแหละ ล่าสุดเจ้าตัวเนี่ยออกมาเปิดเผยนะครับว่ามีอาการบาดเจ็บแฮมสตริงแล้วก็จะเจ็บเนี่ยประมาณ 4-5 สัปดาห์นะครับทำให้เขาจะพลาดลงเล่นเนี่ย 2-3 เกมเลย เจ้าตัวก็ค่อนข้างผิดหวังนะครับ เพราะว่าเขาพยายามเรียกความฟิตตั้งแต่ช่วง pre-season ให้ตัวเองเนี่ยมีร่างกายที่พร้อมกับการเปิดฤดูกาล เทนฮากก็ตอบแทนด้วยการให้ลงเล่นเป็นตัวจริงใน 2 นัดแรก แต่สุดท้ายก็มาโชคร้ายบาดเจ็บอีกแล้วนะครับ เมสันเมาท์เนี่ยฤดูกาลที่แล้วก็เจ็บพอสมควรเลย ฤดูกาลนี้เริ่มมา 2 นัดเจ็บอีกแล้วนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นที่นักเตะหรือว่าเป็นที่ทีมแพทย์ของแมนยูกันแน่นะ เพราะว่านักเตะมันเจ็บเยอะเหลือเกิน ส่วนลาสมุสฮอยลุนกองหน้าทีมชาติเดนมาร์กนะครับที่เกมแดงเดือดเนี่ยฟิตไม่ทันแน่นอน ล่าสุดก็มีภาพของเจ้าตัวเนี่ยกลับเข้ามาฝึกซ้อมที่ยิมแล้วนะครับกำลังเรียกความฟิตอยู่ ตอนนี้อาการบาดเจ็บน่าจะหายแล้วมาเดินหน้าเรียกฟิตแล้วก็น่าจะหายกลับมาในช่วงหลังจบโปรแกรมทีมชาตินะครับเกมกับเซาท์แฮมป์ตันในวันเสาร์ที่ 14 กันยายนเนี่ยฮอยลุนน่าจะกลับมาได้แล้ว ส่วนเรื่องของมานูเอล อูกาเต้นะครับกองกลางทีมชาติอุรุกวัยที่ตอนนี้เดินทางมาตรวจร่างกายกับแมนยูแล้วเมื่อวานนี้นะครับแต่ว่าก็ยังไม่เห็นเปิดตัวสักทีนะครับเฟเดริโกเคียซ่าเนี่ยเขามาทีหลังเขาเปิดตัวกับลิเวอร์พูลไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็สื่อเขาบอกว่าอาจจะต้องรอให้ดีลของสกอตต์แม็กโทมิเน่เนี่ยไปเปิดตัวกับนาโปลีก่อนรอนาโปลีโอนตังมาให้โดยที่หากการตรวจร่างกายไม่มีปัญหาใดๆเนี่ยอูกาเต้ก็เตรียมจะเปิดตัวผมว่าพรุ่งนี้น่าจะต้องมาแล้วล่ะนะครับแล้วก็แมนยูเนี่ยวางแผนว่าจะใส่ชื่ออูกาเต้เนี่ยลงทะเบียนให้ทันก่อนเที่ยงวันศุกร์นะครับเพื่อที่จะมีชื่อในเกมเปิดสนามโอลด์แทฟฟอร์ดรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลผมว่าก็น่าจะมีชื่อเป็นสำรองก่อนแล้วถ้าหากรูปเกมมันสูสีสมมุติแมนยูขึ้นนำต้องการรักษาสกอร์เนี่ยผมว่าอูกาเต้ก็น่าจะได้ประเดิมสนามในช่วงครึ่งหลังส่วนความเคลื่อนไหวของการซื้อขายนักเตะคนอื่นๆเนี่ยวันนี้ก็ขยับไม่มากก็มีความเคลื่อนไหวของดีลราฮิมสเตอร์ลิงเขาบอกว่าตอนนี้ทางแมนยูกับเชลซีเนี่ยแยกดีลกันแล้วนะครับเชลซีก็เดินหน้าเรื่องของซานโชไปแมนยูก็มีการพูดคุยเรื่องของสเตอร์ลิงนะครับก็มารอดูกันครับว่าจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ได้ใกล้เคียงเลยนะครับมีการพูดคุยกันจริงแต่ว่ายังไม่ได้ไปถึงของการเรื่องของการตกลงค่าตัวค่าเหนื่อยอะไรต่างๆเนี่ยยังไม่ถึงตรงนั้นส่วนนักเตะย้ายออกเนี่ยเมื่อวานแมนยูมี1คนนะครับนั่นก็คือกองหลังดาวรุ่งนะครับลิสเบนเน็ตเป็นกองหลังอายุ 20 ปี คนนี้ได้ไปทัวร์สหรัฐอเมริกากับแมนยูมาด้วยในช่วง pre-season นะครับเขาจะเล่นเซนเตอร์คู่กับมาร์คฟิชนะดาวรุ่ง2คนคู่กันมาร์คฟิชเนี่ยย้ายไปคาร์ดิฟแล้วล่าสุดก็เป็นลิสเบนเน็ตที่ย้ายไปแบบยืมตัวร่วมทีมฟลีตวูดทาวน์นะครับทีมในระดับลีก2ของอังกฤษโดยลิสเบนเน็ตเนี่ยเขาเป็นกัปตันทีมของชุด U18 นะครับที่คว้าแชมป์ FA Youth Cup เมื่อปี 2022 แล้วก็เคยมีชื่อขึ้นมาเป็นตัวสำรองในทีมแมนยูบ้างแล้วด้วยฤดูกาลที่แล้วช่วงเลก2เนี่ยโดนสต็อกปอร์ตเคาน์ตี้ยืมตัวไปเล่นนะครับแล้วก็อยู่ในชุดที่คว้าแชมป์ลีก2ด้วยแต่ว่าเขาได้เล่นแค่นัดเดียวเองฤดูกาลนี้ก็จะกลับไปเล่นลีก2อีกครั้งนะครับกับฟลีตวูดทาวน์นะทีมที่ตกชั้นมาจากลีกวันก็เชื่อว่าน่าจะได้โอกาสลงเล่นมากขึ้นสำหรับลิสเบนเน็ตนะครับส่วนอนาคตกับแมนยูก็เดี๋ยวว่ากันทีหลังหลังจากนี้แล้วกันนะครับว่าเขามีการพัฒนาไปมากน้อยแค่ไหนนี่ก็เป็นข่าวสารของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดตามกันต่อทาง ManU24 วันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ